ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตัวนี้ที่ถ่ายบ่อยๆนะ อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดว่าไม้เป็นลักษณะแบบนี้ เราจะทำแก้ไขอย่างไรนะ อันนี้เป็นไม้ที่กิ่งปักชำ ว่าเราปักชำไม้ยังไงไม่ให้กิ่งเน่านะครับผมเดี๋ยววันหลังก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในโอกาสที่ยังมีเวลาที่จะคุยกันได้ ในช่วงนี้แหละนะ โอเคมาพูดเรื่องต้นนี้ต้นนี้ดูรากนะครับผม เส้นรากเยอะๆ อันนี้จะเป็นไม้ใหญ่เพราะว่าอันนี้จะเป็นลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์ ใหญ่นะ ใหญ่นะ รากข้างล่างน่าจะเยอะ โครงสร้างก็เคยตัดกิ่งครั้งหนึ่งตรงนี้นะ ตัดเอากิ่งไปเสียบกับต้นใหม่นะเคยตัดกิ่งครั้งหนึ่ง ตอนที่ยังเล็กๆอยู่นะ ก็เราเริ่มแตกฟอร์มมาข้างล่าง แล้วก็เราอาจจะไปแต่งฟอร์มได้อีกครั้งหนึ่ง ก็ดอกเป็นดอกสีขาวแบบนี้นะครับผม ดอกขาวประมาณนี้นะ อันนี้ไม่ใช่สีวนนท์นะครับผมไม่ใช่สีวนนท์นะ ดอกขาวแบบนี้นะ ดอกก็จะมี ลักษณะแบบนี้แหละนะ ก็จะไม่ได้ชูตั้งอะไรมากมาย ก็ตามที่เราเห็นในจอภาพนี่แหละ ราคาจะโหดหน่อยเนาะ เพราะว่าไม้ใหญ่ก็จะหนักหน่อย หนักหน่อยนะ อันนี้ หากสนใจก็รวมค่าส่งอยู่ที่600 บาทนะครับผม แต่ว่าไม้ได้ต้นใหญ่ไปนะ ไม่ใช่ต้นเล็กนะครับต้นใหญ่นะ เทียบกับต้นเล็กเห็นไหมต้นเล็กก็เล็กเพราะต้นใหญ่เขาต้นใหญ่อยู่แล้วเนาะ ก็600รวมส่งเผื่อชอบไม้ต้นนี้นะครับผมก็ ประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวต้องทำอะไรต่อก่อนนะเพิ่งกลับมาถึงบ้านขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ